JST ERP ระบบจัดการหลังบ้านร้านค้าออนไลน์ที่ครบวงจรมากที่สุดในประเทศไทย ไม่ว่าจะเป็นร้านค้าที่เพิ่งเริ่มต้นด้วยแพ็กเกจ Just Shop มาพร้อมด้วยฟังก์ชันมากมาย เชื่อมต่อได้ทุกแพลตฟอร์มการขาย ไลฟ์สด ดึงแชททุกโซเชียลและ Marketplace จนถึงการจัดการสต็อก OMS แพ็กเกจสำหรับร้านค้าขนาดกลางไปจนถึงขนาดใหญ่ เพิ่มความแม่นยำในการจัดการให้เป็นระบบตั้งแต่ต้นจนจบการขาย เชื่อมต่อได้ทุกแพลตฟอร์ม sync สต็อกแบบ Real-time จัดการสต็อกได้อย่างแม่นยำ รายงานการขาย วิเคราะห์ภาพรวมธุรกิจ WMS ช่วยบริหารจัดการธุรกิจขนาดใหญ่ที่มีคลังสินค้าเต็มรูปแบบ เชื่อมต่อแพลตฟอร์มได้มากยิ่งขึ้น จัดการคลังสินค้า วัดผล เค พี ไอ พนักงาน และวิเคราะห์ ซี อาร์ เอ็ม เพิ่มประสิทธิภาพคลังสินค้าของคุณสู่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็ม ด้วยระบบที่ช่วยต่อยอด และรองรับการเติบโตได้ทุกธุรกิจ มาพร้อมกับการบริหารแบบเต็มรูปแบบ ครบวงจร แล้วคุณรออะไรอยู่ มาร่วมเป็นส่วนหนึ่งกับพวกเรา Easy to use to be good management way to go Together Empowers You สนใจข้อมูลเพิ่มเติม ติดต่อได้ทุกช่องทางของ JST ERP Thailand